นี่ไงปืนใหญ่ครับน้องภพยิงปืนใหญ่อุ้ยแม่เลยมีพระจันทร์ดวงใหญ่อยู่หลังปืนใหญ่เลยนะเห็นไหม
อุ้ย ของปลอม
พระเจ้าเออเนาะไม่แน่เขาอาจจะเอาบนฟ้าสอยลงมาก็ได้นะ
แล้วเขาจะใช้ไม้อะไรสอยลงมา
ไม้ไอติม
ไม้ยักษ์หรือไงไม้ไอติมมันเล็กแค่เนี้ย
อุ้ยได้แล้วนะเออ
ไม่อะไรเนี่ย
เออ ลีลีเออบานนิดนึงเออ
อะไรเนี่ย
โอ้ได้อะไรมาแล้วคะ
ได้มาอีก
ได้มาอีกหนึ่งเรือ ว้าวโอ้ เมื่อกี้น้องภพกินหมดไปเรือแล้วอะ ว้าวได้อีกเรือหนึ่งช้อนเพียบอ่ะเอาไหม
แม่ครับหนูขอกินไอติมนิดเดียวได้ไหม
นิดเดียวพอนะ
ไหนนิดเดียวมากเลย
แต่ว่าน้องภพกินพวกข้าวโพดอะไรงี้ได้ขนมปังได้อย่าไปกินไอติมเยอะ
ขอกินขนมปังได้ไหม
ให้พี่พล นะ โอ้ เป็นไงไอติมกะทิสดอร่อยมากเนาะเบิ้ลเลยนะวันนี้ อร่อยเวอร์
ขอกินไอติมข้างล่างหน่อยเจ็บจ้ะ
ว้าวอร่อยมากอร่อยมากไอติมกะทิสดเจ้านี้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ คนเต็มหน้าร้านเลยเมื่อกี้นึกว่าพี่ธัญญาจะไม่ได้กินซะแล้วล่ะ <laughs> ให้พี่พลหน่อย
หนูเห็นมีคนสั่งไป5-6เรือเลยค่ะ
โอ้
นะ
น้องภพควักขนมปังลูกไอติมน้อยๆไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะไอโอ้ลุมแป๊บเดียวหมด
ย่าเอาขนมปังป้าเอาขนมปังให้
<laughs> อร่อยเลย ว้าว พี่ว่าไงนะ
หนูอยากไปดูเขาฟันกันแล้ว
ดูเขาฟันกันเดี๋ยวอ๋อหนูหมายถึงไอศิลปะการต่อสู้นั่นใช่ไหม
ใช่
ที่อะไรนะหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านวิถีไทยเหรอ
ใช่
ที่เขามีทุกปีใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ ยตอนนี้แม่ได้กลิ่นอะไรหอมๆมากเลยอ่ะ
น่าจะกินหัวไม่ได้แล้ว
โอ้โห ผลไม้สด
เอ้ยแม่กบ
ปังโด น่ะคืออะไรวะ โหลโหลน่ะ ว่าไก่แซ่บ <laughs> โอ้นี่ไงภาษาของ สุโขทัยสุโขทัยด้วยนะสุโขทัยน้องภพ สุโขทัย
<laughs> ตลกอะ
ขนมครกกันเนาะ
ตลกสุโขทัย
สุโขทัย
ตลก แต่ที่เขาพูดอะ
อุ้ยสวยมากดูตรงนู้นดิ อู้นี่เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเรามาถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนี่ดวงเนี่ยเขาจุดสวยเห็นไหมน้องภพดูดิ
แล้วถ้าเราไปพาพี่โอมาถ่ายรูปกันแล้ว นี่ก็บูบูบี้ก็จะไปงังโด
นี่ธัญญามา เร็วเอาดีๆเพื่อนเขาบอกว่าถ้าถ่ายรูปที่มีคำว่าตลาดแลกเบี้ยแล้วไปที่บูธออมสินจะได้รางวัลครับ
เหรอ
ถ่ายรูปกัน
ตอนที่เขาแสดงกันมาอยู่ข้างหลังร้านแถวอันนี้เลย
หรอ
จำได้
โอ้จำได้
ทำไมเพื่อนๆต้องบอกว่าจำไม่ได้อะฮะ
จำได้เดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังไหมตรงนี้คนเยอะอะเดินไปข้างหลังไหม
จำได้อยู่แล้ว ได้
เดินไปทะลุตรงนั้นลูก
ได้
แต่ตรงนี้ก็ง่ายดีนะตรงนี้ก็ง่ายดีเดินตรงรูดไปเลยอะครับอุ้ย เจย น้องภพชอบมาเที่ยวสุโขทัยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โดยเฉพาะงานลอยกระทงนะครับผมชอบมากครับปีที่แล้วก็มา2 รอบเลยนะครับ
ใช่
มาจากพิจิตรเลยอะครับ
สบุกจริง พิจิตอะไรของแมว
พิจิตรไง สุโขทัยเขาจะเรียกว่าพิจิตร พิษณุโลกเอ้ย ถูกไหม
ไม่ถูกเว้ย
เดี๋ยวอะไรลูกโอ้เดี๋ยวเราลงไปดูในซุ้มกันไหมเนี่ยไปถ่ายในซุ้มก็ได้
โอเคได้เดี๋ยวไปถ่ายนะซุ้ม
ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับน้องภพ
ใช่
อากาศเย็นเลย
ถ้าลงไปคือปลา
ลงไปคือเราก็เป็นอาหารป่านี่เขามีรถรางให้ขึ้นด้วยนะคนละ30 บาท
ทำไมเราไม่ขึ้นนะ
เอาเราจะขึ้นเราต้องไปขึ้นตรงนู้นเลยตรงทางเข้าที่เราเข้ามาน่ะ
เนาะ
ไปซื้อบัตรแล้วลูก30 บาท นี่เดี๋ยวเราจะไปแลกของรางวัลอุ้ยน้องภพไปเล่นตรงนี้ก่อนเหรียญเนี่ยน้องภพเก็บเหรียญป่ะ <laughs> ดิ้ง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  เบาๆเบาๆเหมือนเก็บเหรียญเลยอย่าจับแรงนะครับ
เก็บอันนี้ได้หนึ่งอัน จะไปดูกระทงอันนั้นที่มันลอยอยู่
ไปดูสิ
กระทงยักษ์อะ
เอากระทงยักษ์ครับ
ทำไมกระทงมันตลกอะเนี่ย
ไงอู้ กระทงอันใหญ่
เหรอ
ใหญ่เลยที่เขาลากมากันอะในขบวนอะ
ใช่อันนี้อันจิ๋วหน่อย
<laughs> จิ๋วเหรอนี่น้องเขาบรรยากาศในงานใช่ไหมน้องภพไฟสวยมากเลยครับ
ใช่
ตะกี้น้องภพไปที่ซุ้มมาน้องภพได้พัดมาด้วยใช่ไหม พอโพสแล้วเราก็ใส่แฮชแท็กแล้วเขาก็ให้อันนี้มาใช่ไหมครับ
แต่ความที่มันตลกนั่นก็คือตอนที่เราเดินมาพี่เราไม่เดินตามพี่เราหลงทางอย่างนั้นน่ะ
หลงทางอุ้ยพี่เค้กกับพี่ธัญญาหลงทางอุ้ย
โย่
ไหนเอานี่ไงเจอแล้วนึกว่าพี่เค้กกับพี่ธัญญาหลงทางไปแล้วป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไปถามเขาว่าเขาจะเล่นกี่โมงเนาะไอ้ที่เขาศิลปะการต่อสู้ใช่ไหมไอ้ที่เขาฟันกันอ่ะนะ
ใช่ อะไรเหรอแม่
นี่น้องภพเขามีบ้านน้อยเดี๋ยวขึ้นขบวนกันไหมเดินไหมเดินไหม
เอาปรับมา
เดินไหม
ป๊า
เดินไหมเอาป้าไปไหนแล้วน่ะไปอย่างไวเลยไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันไหมลูกไปนี่ต้องไปขึ้นทางนู้นนี่มีบ้านน้อยๆด้วย
แล้วปรับอ่ะ
นี่คือทางขึ้นนี่เดี๋ยวน้องภพจะขึ้นบ้านน้อยก่อนขึ้นได้ครั้งละไม่เกิน10 คนเขาบอกนี่ไปเดี๋ยวน้องภพจะลองขึ้นไปดู โอ้ เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ ไม่รู้ <laughs> ไปขึ้นไปดูสิ
โอ้
โอ้สูงสูงอุ้ยมองวิวมองวิว โอ้มาข้างบนมองวิวสวยมาก
ชอบอ่ะหนูชอบดีอ่ะแม่
นี่ อุ้ยมาข้างบนนี้สูงเลย
ชอบดีอ่ะ
วิวดีเลย โอ้โหสูงอ่ะ
บับดูไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเขารอข้างล่างโอ้ยวิวดีวิวดี โอ้สวยเลยครับเมื่อกี้เรามาถ่ายรูปแล้วยังเท่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ดูผู้ ตกใจอ้าวโอ้ยโอ้ยโน่นโน่นโน่น โอ้สวยเลยผู้ โอ้เราอยู่ใต้ต้นไม้เลยมองไม่เห็นอ่ะลงพอดี
เขาไม่พูดพอดีเลยอ่ะ
มองบันได ใช่ใช่มีผู้พอดีเลยอ่ะ
อันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอยังไม่ 2 ทุ่มเลย
ใช่ ถ้า2 ทุ่มแล้วเขาจะนั้นเหรอ
แต่เขาจะมีการแสดง
พู
วิวสวยขึ้นไปดูดิ
อ้าวแล้วการแสดงนั้นอยู่ตรงไหนอะตรงนี้เลย
การแสดงนี่ไงอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยน้องเขาเล่นใบไม้กันเขาเล่นว่าว <laughs> พบมาทางนี้ลูก อุ้ยนี่ไงมีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ไง แม่ว่าเขาแสดงตรงนี้แน่ๆเลย
อ๋อ หนูจำได้แล้ว
ใช่ไหม
นี่ไง ตรงนี้เลย
เนี่ยที่เขาแน่ๆแถว
แต่เขาจะเอาพวกโต๊ะอะไรออกก่อน
ใช่ใช่เนี่ยหรอนี่ไงนี่ไงน้องภพครับปืนใหญ่
ปืนใหญ่ตรงนี้
น้องภพไปทดสอบ
หนูจำได้หนูเคยมาดู
ใช่น้องภพไปทดสอบปืนใหญ่ก่อนเลยโหนี่อาวุธ
โอ้
โอ้โหอาวุธ
เฮ้ยเหยียบตรงนั้นนะ
มันคือตกหลุม
ล่อง
นี่ไงปืนใหญ่ครับน้องภพยิงปืนใหญ่อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้า ไม่อยากขยับ
มันคือที่เขาอุ้ยจะแสดงโขนนั่นนะเวทีโขนอยู่ตรงนู้นอ๋ออันนี้คือปืนใหญ่ที่เขาจะแสดงแน่ๆเลย แล้วเขาจะแสดงกันตรงไหนอะ
ตรงนั้นไงที่เขานั่งอยู่
ใช่เหรอเขานั่งตรงนั้นเหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอ ผีหลอกแล้ว What the heck
เนี่ยอาจจะแสดงกันตรงนี้นี่แหละไม่มานู่นน้องเห็นมีคนแสดงอยู่นะเป็นไงลูกปืนใหญ่
ป๊ามาดูนี่สิปืนใหญ่นั้นน่ะ
มันจะ
ตอนที่เขาแสดงนั้นน่ะก็เห็นเขายิงออกมาจริงๆ
น้องภพ ครับ ใช่เขายิงจริงๆด้วยน้องภพยิงเป็นไหม
แต่มันเป็นพลุเฉยๆมันแค่เป็นฝุ่นๆ
อ๋อคือเขาแสดงไง
ใช่เอ้ย
ฮะ
มันมาตอนไหนน่ะ
อ๋อโคมเหรอ
มันมาตอนไหนหนูยังมองไม่เห็นเลย
เนี่ยเพิ่งเห็นเลยเนี่ยเขาลอยโคมกัน สวยมาก
มาตอนไหนถามจริง
ก็เนี่ยเพิ่งเห็นน่ะพักหนึ่งแล้วน่าจะพักหนึ่งแล้วครับน่ะลอยอยู่บนยอดไม้นึงใช่ไหม
แม่แล้วมันจะไปลงตรงไหนต่อ
มันก็ลอยไปทั่วๆแหละมันก็ไหม้อยู่บนฟ้าแล้วล่ะมั้ง <laughs> อุ้ยน้องภพครับข้างหน้าแม่นะมีพระจันทร์ดวงใหญ่อยู่หลังปืนใหญ่เลยนะเห็นไหม
ของปลอม
พระเจ้า พระจันทร์เต็มดวงดวงโตอยู่ทั่วไปเลยนะเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นสมัยก่อนเขาอัดสมัยก่อนนะสมัยก่อนมันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ไหมอันนี้คือ อันนี้เขาน่าจะทำจำลองอะลูก
ใช่
แหมจะเอาของจริงมาเล่นไงลูกมันน่าจะเก่าโบราณมากเลยอะครับ
แต่ตอนนั้นไม่เห็นเขายิงออกมาแล้วมันเป็นควันฝุ่นเนี่ย
ใช่
จำได้ไหม
จำได้ไปเดี๋ยวเราไปดูดิโอ้นี่พี่เขาเตรียมแสดงอยู่ข้างหลังอะเนอะไปถามเด็กๆเขาแหละป๊าว่าแสดงกี่โมง
ไหนเด็กๆเขาตรงไหน
ไปถามพี่ที่เขาจะแสดงไงเมื่อกี้ป๊าไปถามเขาแล้วแสดงกี่โมงนะลูก
ใช่แสดงกี่โมงก็ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเรามานั่งจองตรงนี้ก็ได้นี่หรือไม่ก็นี่ปูบนหญ้าเอ้ยแต่เดี๋ยวเขาบอกกี่โมงนะ2 ทุ่มอ๋อช่วง2 ทุ่มกว่าๆแน่ๆเลยทีนี้เฮ้ยเขาเริ่มปูแล้วเดี๋ยวเราต้องปูมั่งแล้วล่ะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับปืนใหญ่ไหมน้องภพเนาะ
โอ้ยไม่เอา
เมื่อกี้ถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวอุ้ยก็โดนยิง
กลัวโดนยิง กลัวโดนยิงตายไม่เอา
<laughs> ก็ถ่ายรูปคู่เฉยๆไม่ได้ไปจุดระเบิดปืนใหญ่
ดูนะ
ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
อันนี้คือลายกระบอง
อันนี้คืออะไรมันคืออะไร
ไม้กระบอง
บอกไม้กระบอง
แล้วน้องพบว่า
กระบองเพชร
มันคือกระบองเพชรเหรอลูก มันคือกระบองเพชรใช่ไหม
<laughs>
ตรงนี้ก็มีพระจันทร์ดวงโต
ของปลอม
ดูสิใหญ่มากดูดิ
ของปลอมมากเลย
เอ้าก็เขาจำลองเขาจะไปยกของจริงมาได้ไงใช่ไหมลูกเขาจะไปเอาบนฟ้ามาเหรอ
ใช่
เออเนาะไม่แน่เขาอาจจะเอาบนฟ้าสอยลงมาก็ได้นะ
แล้วเขาจะใช้ไม้อะไรสอยลงมา ไม้ยักษ์หรือไงไม้ไอติมมันเล็กแค่เนี้ย
<laughs> ไม้ไอติม <laughs>
ฮะ
เออเหรอ นี่แม่ว่าเขาจะแสดงตรงนี้แหละงั้นเดี๋ยวเราต้องหาที่แถวนี้แหละเพราะว่ามีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้แล้ว อุ้ย น้องภพครับ
นะครับแล้วก็ มีผ้าทอนะครับจากศีรษะนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูเขาปั้นหม้อ
เหรอ
ไปดูเร็ว
ไปเป็นคำว่า
ขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
ครับสามารถที่จะ
โอ้เขาใช้ปั้นมือเลยนะดูดิน้องภพเห็นไหม
ซื้อแล้วไปใส่ได้ปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ
ลงหลายแหละ
ครับน้องอ้อวันนี้
นี่นี่นี่โอ้ยใส่ลายด้วยโอ
ครับ
้
ลายปลาเสือ
โอ้ย
ครับ
ทำลายนี่นะ
ครับ
นี่
ท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง
ฮะ
เขามีให้เล่นได้ด้วย
ของนิ้วล็อกก็ไปที่บูธของตำบลทุ่งเสลี่ยม
เป็นเวิร์กช็อป ลองไหม
ของคุณปิ๊น
<laughs> จะเล่นจะลองไหม
นั่นแล้วได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวเผาให้แล้วก็ส่งกลับบ้านเลย
โอ
เป็น้ฝีมือตัวเองเลย
เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย
เนี่ยเอาเงี้ยเอาไปใส่ปากกาใส่ดินสอได้ใส่ไม้มัน
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยลองไหมครับน้องภพลองไหม
วันนี้ชุมชนเมือง
ลองไหม
ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาช่วย
ช่วย ต้องได้หนึ่งชิ้นงานกลับบ้าน
ยังไงก็ต้องได้แหละลูกเดี๋ยวพี่เขา
ได้
มี signature ของ
ช่วย เนี่ยเนาะเอาไหมสักหนึ่งอัน
ไหม
ก็ได้
ลองดูอ่ะ
ครับ
ค่ะ
บูธของวิสาหกิจชุมชนแปรรูป
เผา เป็นสีส้มแบบเนี้ย
อ๋อแต่จะได้เลยไหมคะเผาหรือว่า
ให้พวกเรา
เผาเดี๋ยวเราจะส่ง
ส่ง
ก็อยู่ตำบลทุ่งเสลี่ยม
เพราะเราต้องเอากลับไป
ตามไปให้อ๋
นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์
ใช่กว่าจะแห้งก็
ที่
อ
3 วัน 4 วันเนี้ย
ชุมชนนั้นนะครับตั้งใจ
โอ้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะเผาให้
แล้วก็เป็นงาน handmade หมดเลย
เราก็จะส่งไปรษณีย์ไป
อ๋อ
นะครับก็อยากให้ทุก
ให้ครับ
อ๋อเอาลองไหมลูก
ท่านได้เข้าไปชมนะครับว่า
เอาไหม
เนาะ เอาลองดู
งาน handmade หรือว่าการ
เดี๋ยวจะส่งไปที่บ้านให้เลย
โอเคค่ะค่ะได้ได้อ๋อลองเล่นอ๋อน้องภพไปลองเลยลูก
ย่นผ้านะครับของ
ฮะ
ไป
ครับ
<laughs> มันยาวพี่เขาใส่ผ้ากันเปื้อนให้ก่อนครับไปลองนั่งเลยเดี๋ยวพี่ธัญญาไปลองอ๋อต้องเอาขึ้นอย่างนี้อ๋อ <laughs>
มาจากบูธ อยากได้สโลแกน
เอามือจุ่มน้ำสองมือจุ๊บ
มือตอนนี้ของ
อ่ะ
สวยเลยใช่ไหม
ให้เปียกๆงั้นแหละครับ
อย่างนี้ต้องจิบ
พร้อม
เปียกๆเลย
กาแฟ
หรือยัง
พร้อมยัง
ไปแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ไปแล้วนะ
นะครับ
พร้อมแล้ว
ไป
ที่ทุกท่านอยากสนใจไปเที่ยวชุมชนนะครับ
เป็นยังไงมั่ง
มีโปรแกรมท่องเที่ยวนะครับ
<laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ
แล้วก็ไปชมแล้ว
เย็นๆใช่ไหม
ใช่
กันได้พร้อมกับ
จะกระจีมือไหม
จับจ่าย
<laughs> โอ้โห
ชุมชนเนี่ย
มือเปื้อนเลย
ได้
เดี๋ยวล้างได้ครับ แล้วมันจะเป็นหม้อไหมลูก <laughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้อ่ะ
จิ้มตรงกลางเป็นโดนัทเลยทีนี้
อ่ะลองจิ้มเลยลูกจิ้มเลย
จิ้มตรงกลางเอานิ้วหัวแม่มือจิ้มตรงกลางเลยครับ
ฮะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะลองดูเลยลองดูดิ
นี่เป็นโดนัทอย่างนี้เลย
นี่พี่เขาช่วยอุ้ย
พอจิ้มอย่างนี้เราใช้มือดึงขึ้น
ดึงขึ้นให้สูงลูกดึงขึ้นให้สูงปื๊ดดึงขึ้นให้สูงลูก
ฮะ
ถ่ายรูป
รูปอะไรเนี่ย
รูปอะไรเหรอมันจะเป็นแก้ว
ถ้าเราอยากให้เป็นโอ่งแบบนี้เราก็ใช้มือดันเข้าได้ ถ้าเราอยากให้มันสูงเป็นทรงกระบอกเราก็ดึงขึ้นเลยตรงๆเลย
เอาแบบไหนดีน้องภพลองนึกดิลองเอาเลย
ไม่รู้จะเอาแบบไหนดีอะ
ลองปั่นเลยปั่นเลย
ดึงขึ้นก่อนครับ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่
พอแล้ว
เอาแค่นั้นเหรอเอาแค่นั้นเหรอโอ้
ไว้มือเปื้อน
เป็นธรรมดาเดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างเหมือนเล่นขี้ดินนะลูก ไม่ต้อง
ไม่รู้จะทรงไหนดีอะ
<laughs> ไม่รู้จะออกมาเป็นทรงอะไรว่างั้น <laughs> เฮ้ยมันเว้าตรงกลางด้วยนะน้องภพ <laughs> อุ้ยได้แล้วนะ
ว้ายอะไรเนี่ย
ลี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 
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้หนูปั้นให้มันเป็นกลมๆโอ้ อุ้ย
มันรู้สึกลื่นๆใช่ไหม
ใช่
เย็นๆลื่นๆสูงไหมลูกสูงไหมดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เออ
วืบเอาปากบานปากบาน <laughs> บานนิดนึง
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็ช่วย
ว้าว
เดี๋ยวพี่ก็ช่วยเราประคองมันได้เลย <laughs> พอเวลาจะเปลี่ยนทรงปุ๊บไปเลย <laughs> เปลี่ยนทรงไปเลย อันนี้ลงลายได้ไหมคะหรือว่าอันนี้ไม่ต้อง
ใส่ลวดลายเหมือนไหม
ใส่ไหม
ใส่ไหม
ก็ได้
ก่อนเราจะใส่ลวดลายเราต้องทำผิวให้มันเรียบๆก่อน
ใช่ใช่ นี่ต้องทำผิวให้เรียบก่อน
โอ้
นี่เรียบแล้ว
ลายนี้
ปุ๊บ
นี
โอ้
่
ได้แล้วหนึ่งลายคุณตรงขอบเลย โอ้ <laughs> เป็นไงเป็นไง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเล่น
เพื่อน
ถ่าย
เลย
เอามือมารับตรงนี้
เอามือมารับตูดลูกรับตูด
โชว์แม่หน่อยโชว์
ถ่ายรูปถ่ายรูป ว้าวได้แล้วฝีมือ
สอง
<laughs> ดูทำหน้า
วัน
อุ้ยนี่คือฝีมือน้องภพ
ถ้าเอากลับบ้านเดี๋ยวขอ
<laughs> เดี๋ยวล้างมือเลยลูกล้างมือมีล้างตรงนี้เลยจุ่มนี่เช็ดหน้าเลยไหมปึ๊บ แปะหน้า
ไป
แปะหน้าโบ๊ะ อ่ะล้างมือล้างมือจุ่มลูกจุ่ม
จะไปพบกับการแสดงในชุดแรกนะคะ
นั่นนะเขามาพอดีเลย
ที่มีชื่อว่าคนเล่นไฟ
น้องๆคนเล่นไฟมาแล้ว
บอกว่าเอาคนเล่นไฟก่อนเลยนะคะคนเล่นไฟนะคะในส่วนนี้นะคะนักศึกษานะคะ
พอดีเลยได้ไหมลูกได้ไหม ขอบคุณค่ะได้เรียบร้อย อ๋อขอผ้ากันเปื้อนคืนให้พี่เขาด้วย
นะคะตกใจเล็กน้อย
เดี๋ยวจะเอากลับบ้าน
ก็ไม่รู้ไม่ พ่นอยู่ดีตกใจนึกว่าไฟแบบจะช็อตเราหรือเปล่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
พร้อมไหมคะคุณผู้ชมพร้อมไหมคะ
บ๊ายบายไปพี่ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วน้องภพนั่งรอ
พร้อมกับการ